กราบสบายดีพี่น้อง FC ทุกท่านเบิดสุหม่องสุบ่อน ว่าสิเป็น FC ฝั่งไทยฝั่งลาวก็กราบสบายดีเด้อพี่น้อง ว่าสิเป็นในประเทศนอกประเทศก็กราบสบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
มื้อนี้เฮาสิไปเบิ่งเฮือนน้าบ่าวเนาะพี่น้อง ว่าเพิ่นก่อได้หลายปานใดเลยเนาะ ขิงคำ ไปเบิ่งเฮือนพ่อเฒ่าบ่
ไป
แล้วก็สิไปเล่นเฮือนหมอบ้านนอกเลยพี่น้อง สิไปขอผักนำเพิ่น ได้ข่าวว่าเพิ่นปลูกผักชีงามเนาะ สวนเฮานะเบิดไปแล้วพี่น้อง ไปจีวร
ไป
ไป พากันเดินทางไป หนาวบ่เด็กๆ หลังจากพากันกินข้าวแล้วพี่น้อง พากันไปย่างเล่นแถวหมู่บ้านเฮาเนาะ หมู่บ้านน้อยๆดอกพี่น้อง หมู่บ้านเฮาอยู่นี่ มี FC หลายท่านเพิ่นก็ถามว่า บ้านหนองแต้กับนาโมงนะ บ้านเดียวกันบ่พี่น้อง บ้านนาโมงกับบ้านหนองแต้นะคนละบ้านพี่น้อง แต่ว่าขึ้นเป็นหมู่บ้านเดียวกัน คือขึ้นเป็นบ้านนาโมง บ้านนาโมงนะเป็นบ้านนาโมงใหญ่เนาะ เป็นบ้านใหญ่พี่น้อง บ้านโดยแต่กำเนิด เป็นต้นตอของบ้านหนองแต้ และหลังจากที่นั่นก็ย้ายมาอยู่บ้านหนองแต้ แต่เป็นบ้านหมู่บ้านน้อยๆพี่น้อง หลังเฮือนประมาณ 40 หลังคาแล้ว หมู่บ้านที่เฮาอยู่เนาะ ประมาณ 40 หลังคาเฮือนพี่น้อง เดี๋ยวจะไปเบิ่งเฮือนน้าบ่าว พาพี่ก่อน
กำลังก่อแล้วแหละ กำลังสิแล้ว แล้วก็อัดละ กำลังสิแล้ว
เพิ่นก่อด้านนี้เนาะมื้อนี้ มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะ ให้ว่าเพิ่นก่อได้หลายปานใดแล้วพี่น้องเด้นี่ ปริมาณเพิ่นก่อ เนี่ยกันอยู่ในเฮือนพอดี
สบายดีพี่น้อง
ก่อตัวนี้ก่อด้านนี้ว่าบัดนี้
แม่นแหละ เทคาน
สิหยัง
เทคาน
เออ สิเทคาน แม่น
หาแป้น สิหาแป้น
อื่นสิเทคานมัน
แป้นแบบนะ มีอัน FC เพิ่นก็เว้าหลายท่านอยู่ว่า ก่อขึ้นส่ำนี้แหละให้เทคานมันจั่งแน่นหนาเด้
เอาก็เทคานแม่นแล้ว
แม่น
เทคานอยู่นี่
มื้อน่ะสิไปก่อฝั่งนั้นบ่ เด้ฝั่งนั้น
อื่นก่อฝั่งนั้น ยัง สอง
ชวนมาพี่
กับนี่แหละ
ชวนพี่ของกูเลยตึ้งไปหายด้วยเด้อ
ยังสองห้องนะ
มายืนแท้มายืนนั่น
ก็แล้วก็เทคาน
เออตัวนั้นนะ
นั่นกับตัวนั้น
ตัวนั้น
อืม
อัดใช่
หึ
ตัวนี้สิเฮ็ดประตู
ตัวนี้
ทางนั้นก็กอดอีกมันลง
เออก่อทางนี้ทางหน้าตัวนี้นะสิว่าเห็นประตูแม่นบ่
พี่ประตู
ฮะ ประตูทางใด
ทางใต้นี่สองนี่
เอามันก็ตรงกันแหละกับตัวนี้
ลงก็ตั้งวงกบเอา
ห้องมองนี่มันคือบ่ได้ใส่ประตูได้เสร็จมันโล่งไว้
มันบ่ให้มาเฮือนน่ะเพิ่นบ่ให้ประตูตรงกันได้ ก็ต้องเห็นประตูฝั่งนั้น
แม่นสิได้เนาะ
แม่น ถ้าประตูตรงกันมันขลำ แม่น
คิดว่าสิเอาประตูทางนี้
ถ้าประตูตรงนี้มันก็สิตรงโล่งก็ตรงนี้นี่ สมมุติจะเฮ็ดครัวออกไปฮะ
ว่าสิเอาประตูเลยมันอยู่ข้างนี้มันขอดมันบ่ตรงนะ บ่แล่นใส่กัน
โอ้ยเผื่อเฮาวงกบ เอ้ยมันก็แล่นนะผู้วงบักใหญ่
กองเดียวได้น่ะกีบเดียว
ใส่ประตูก็สิใส่ให้มันเอียงๆมาสิจักหน่อยนะ
เบิ่งอีนางแม่นนะอีคำ
อ๋อ แต่เพิ่นว่าบ่ให้แบบว่าหยังคลำเพิ่นว่าประตู
ตั้งมานี่
ตัวนั้นแหละตั้งสิ
ออกมาบล็อกก้อนหนึ่ง
เออหักสิแอบคือกันบ่นี่ก็ บ่ได้ปะโล่งในนั้น
เป็นว่าเป็นแอบ
เออ
แบบเฮ็ดเป็น
วงกบ
เฮ็ด
มีวงกบ
เออ
ขีดหนึ่ง
เออ
บ้านใหญ่
บ่ใหญ่ปานใด
อย่าอิงแห้งนะคิงถล่มนะ <laughs> อิงแห้งถล่มนะคิง
ได้แล้วอิงได้แล้วบ่มีเป็นหยังบัดนี้มันแข็งแรงแล้ว
จิวันตกก็ใส่หมู่บ้านนี่บอกแม่ดู ฮะ
ตรงในใส่บอลไปขึ้นในใส่น่ะ
บอกแม่ดู
นี่
นี่เบิ่งหน้าแค้นให้ป้าลุงเบิ่งดูพี่น้องเมื่อเฮาเลยตกใจแดงใจวายเนี่ย
ดื้อเฮ้ย
เพิ่นแฮวลงตรงนี้แล้วเพิ่นแม่นบ่ตรงนี้วะ เออ
คนนี้ไปปีนไปปีนต้น
อันนี้อัน
ขี้คำ
มันเหมือน
ตำเลยขี้คำ
พี่คำแลนดูค่ะ
แล่นตำโลกเขาจะขี้คำดอนแล้วบัดนี้ แล่นตำเลยข้างได้ก็ได้
แข็งแล้วแข็งแล้วว่านี่พายุมันบ่อยู่ใส่ไอคิว
แม่น มันบ่โยดลงเนาะ
ว่าในห้องมาทันได้อยู่โตปานใดเด้มาจักมาลอยขึ้นตัวได้
<laughs>
ถ้าไม่ว่า
ก็แล้ววงกบบ้าน
มันบ่ยิงกันบ่มันบ่ตรงกันบ่
ชวนมันนี่
ตัวใหญ่เอาไปถางนะ
อ้าววงกลมหน้าประตูหน้าบ้านจะสิจะกีบ
คิดว่ามักบ่ได้เอากวางได้จากได้จากของสาวจ่อย บ่กว้างปานใดหั้นนะ
โอ
ใช่
ป้ระตูหน้าบ้านนี่นะ
สองกีบ
เออสองกีบแล้วมันกีบน้อย
กีบเดียวของเออกีบน้อย
กีบน้อยมันก็บ่ได้กว้างปานใดประมาณ
แม่น
แต่ว่าสิตั้งขีดตั้งเสามาพี่แม่
อืม
แล้วประตูออกทางนี้ก็ตั้งขีดมาทางนี้
อืม
ม้วนในพอก่อยังบ่ได้คันบ่มีวงกบ
สิได้ก่อแต่ทางนั้นไปทางนี้
ใหญ่
อืม
คันมีวงกบใหญ่น่ะก่อได้
อืม
ปลาลูกไว้จังก่อน
เออแม่นคบเพิ่นแล้วเอาของว่าเทคานมานี้
แม่นมี FC เพิ่นก็แนะนำมาว่าเทคานมันจั่งแน่นแล้วเจ๊กับลาวเพิ่นว่า โดยก็ขอบคุณหลายๆเนาะจากคำแนะนำเพิ่น
ขอบคุณหลายๆที่ว่า
ขึ้นไปฮอดหลังวงกบก็เท
ชี้นำบอกเพิ่น
<laughs>
เพราะว่าขึ้นมาฮอดนี่เด้น่ะนะเทคานนี้
ฮะ
ประเทศไปอีก
กะเทคานอีก
แม่น
เทสองเทื่อบ่
หลัง หลังวงกบเขาต้องเท
แม่นแหละ
อืม
มันจะแข็งแรงนี่
เพราะว่าขึ้นมาได้ครึ่งเสาก็วางนี่นี่นี่ วางนี่ ตัวนี้เทคานขึ้นเทคานแล่นเลยบัดนี้แบบคานนี้
อืม เทคานลุ่มคานเทิง
สามคาน
คานหลุมคานเทิงคานตั้งวงกบเนาะมาทางเอิ้น
แม่น
กระเทบัดถ้าเทแล้ว
ตั้งวงกบแล้วก็เททับ
ตั้งวงกบกระเทหลังวงกบอีกนี่
เททับ
อืม
หลังวงกบ
มันจังสิแน่นะ
แม่น
แข็ง
เฮ็ดแล้ว
ก็สิแม่นแหล้วเนาะพี่น้องเราก็บ่รู้
แม่น แต่คิดว่านั่นแหละจงไว้เทค่ะ
อืม เพิ่นจงมาเทคานเด้
อื่นก็แล้วดอกก็
ฮะมื้ออื่นแล้วบ่
ถ้าแม่นว่ากระเพาะ
ในสองห้องเด้
เจ็บกระเพาะก็สิแล้ว
<laughs> ไปกินหยังกะเพาะขึ้น กินหยังตำบักหุ่งบ่
คิดตำบักหุ่งว่านนี่บ่
<laughs>
แต่มันจะคืนนะมันเกี่ยวกันหยังดอก บ่ได้ก่อตำผักมันก่อกันแล้ว
แหนก็มีเป็ดหมู
อืมแน่นละเด้บัดนี้
โอ้ยแดน เลยตั้ง
แล้วพอจีวรตกพี่น้อย
มันต้องปีนขึ้นนั่นแหละ
อืม
ตกลงมาพี่ก็สิไปเจ็บไปได้เพราะมันสูงมัน
แม่น
แต่ไปตกลงไปทางพุ่นก็
แม่น บัดนี้เราสิไปเล่นเฮือนหมอบ้านนอกไปเอาผักนำเพิ่น
ขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้
เออขอบคุณเด้อคุณแม่หลายๆ
อที่ ช่วยลูกช่วยหลานเมตตาสงสารนี่
ที่เมตตาลูกหลาน อืม
เห็นเป็นลูกเป็นหลานแล้วบัดนี้ดีใจหลาย
<laughs>
ให้อยู่ดีมีแฮงคุณแม่ก็ได้
มาอัปเดตให้คุณแม่เพิ่นได้เบิ่งแล้วก็ FC ทุกท่านเนาะ
ขอบคุณทุกท่าน FC ทุกๆท่านที่ติดตามเจ๊กับเรากะ
เว้าบ่เป็นนั่นน่ะ
ขอบคุณคือการให้กำลังใจเนาะขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีแฮง
โดยที่เพิ่นคอยแนะนำคอยบอกเนาะแล้วก็คอยเบิ่ง
หม่องใดก็ที่มันบ่อันนั้นก็ให้บอกแล้วก็บางอย่างก็บ่ฮู้คือกัน
แม่นแนะนำมาได้พี่น้องเพราะว่า
อืม เออแนะนำมาเลย
ติชมมามันเป็นจั่งใดก็เว้ากันได้
เราก็ สิได้เอามาเฮ็ดเนาะ
แนะนำมา
ดีแล้วที่แนะนำนะถ้าเพิ่นบ่แนะนำเราก็บ่รู้พี่น้อง
ดีแล้วดีแล้ว
เฮาก็บ่ได้ว่าเด้หม่องใด
บ่ว่าเออดีแล้วที่แนะนำมา
บ่คักก็ให้บอกกันนะเนาะเฮาก็บ่จัก
แม่น
ว่าเฮาก็บ่เคยนะ
ตามแบบว่าบอกสอน
บ่ได้ว่าหม่องใดบ่ดีก็ให้บอกก็บ่
บอก ดีแล้วพี่น้อง ไป ไปเฮือนหมอบ้านนอก อุ้ย พุงซะเดียว นี่แหละพี่น้อง เฮาก็สิย่างไปเล่นเฮือนหมอบ้านนอกพี่น้อง ถนนฝั่งนี่นะก็สิเป็นแบบว่า ป้างัวเพิ่น
บ้านบ่มี
งัวผู้ใหญ่สอนนี่เนาะ มีแต่ฝั่งนี่ก็เป็นพี่น้องเฮาแหละพี่น้องฝั่งนี้เนาะ ญาติพี่น้องเฮา ฝั่งนี้ก็เป็นแบบอีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง แล้วก็เป็นแบบสายทางนี่สิเป็นแบบพี่น้องเจ๊เกาเหลาพี่น้อง เฮือนติดๆกันลงเลยเด้พี่น้อง ติดๆๆๆกันไปจนฮอดเฮือนเจ๊เกาเหลาพุ้นแหละพี่น้อง มีแต่ญาติพี่น้อง เพราะว่านาเจ๊เกาเหลาก็ติดกับเฮือนหมอบ้านนอกหั้นแหล้ว เพราะว่าหยังก็เป็นดินตอนเดียวกันเนาะพี่น้อง ปู่ย่าตายายเพิ่นแบ่งให้ ก็ได้มา เด้พี่น้อง เฮือนหมอ เฮือนท่านหมอค่ะ
ท่านหมอบ้านนอก
ท่านหมออยู่ไหมคะ
สาวสบอ
ขอเอาผักหน่อยค่ะ พากันเฮ็ดหยังนะ เด็กๆ พากันเฮ็ดหยัง อันสั้น
สบายดีป้าลุง
เฮ็ดหยังนะ เออ ออมเอ้ยไปไส
โอ้โห ยัง
มาเอาผักเพิ่นเถอะ มีเฮือนหมอบ้านนอก
บ๊ายบาย
ออมเอ้ย สบายดีป้าลุง
สบายดีไหมลูกอ่ะ สบายดีพี่น้อง สบายดีลูกหล่ะ
กราบลง กราบลงพื้น กราบลงพื้น
กราบลงพื้นลูกหล่ะ จะกินยังอ่ะนะ
<laughs> อยาก
อย่าละอ้าปาก ไม่เอาให้น้องกินลูก โอ้ย
โมวี่สบายดีแล้ว โมวี่
โมวี่สบายดีไหมลูก ตั้งไว้ก่อนลูก ตั้งไว้
โอ้ย เพิ่นสิไปตั้ง เพิ่นสิสบายดี
สบายดีลูกหล่ะ
พี่ สบายดี หันหน้ามาหาป้าพี่
นั่นน่ะเป็นแบบนอกนะลูก
กราบลง กราบลงพื้น กราบลงพื้นอีก
ลูกหล่ะ
เอาผักชีนำเพิ่นก่อนพี่น้อง
เอาเห็ดกินให้เด็กน้อย
เป็ดเพิ่นว่านี่
ห่านได้นะ
อุ้ย ห่าน
ห่าน หากระไดมาตัวหนึ่ง มันหากระเบาะ
อิหยังห่าน
ห่าน หมูเห็นหมูที่ห่าน
หมูหั่นแหละ อ้าว แย่งกันกินใหญ่เลย ไปกินกับป่น ได้ข่าวผักชีงาม สบายดีแล้ว กราบแล้ว ยังบ่กราบเลย
กราบแล้วนี่
กราบไหมลูกหล่ะ
<laughs>
ต่อมาเราไปขุดกะปูหรือไปหาเขียดหรือหาหน่อไม้แหละตอนกี้อ่ะ
อะไรของคิงคำ
แล้วก็ มาลักกินหมักซุปผู้
บ่มาลักกินหมักชมพู่ หมักชมพู่บ่มี โอ้เพิ่นก็สิเข้ามานำอีก หอมเอ้ยก็สิเข้ามานำอีก ก็ระวังไก่เด้อไก่ซับตาเด้อ ผักเพิ่น
มาปลูกข้าวอยู่หมอบ้านนอกค่ะ
ผักบง
ผักอันนี้
พี่น้อง
เลือกอ้อย แดงอ้อยถอย
โอ้เพิ่นมีต้นกระเจี๊ยบเตี่ยนี่ สิเอามาต้มกินพี่น้อง กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ ต้มใส่น้ำตาล
อย่างอันนี้นะ
กระเจี๊ยบ
โอ๊ย คนลาวเอิ้นเนี่ยนะ
คนลาวฮ้องส้มพอดี อ่ะ หอมเอ้ย เก็บผักให้เอื้อยเร็วๆ เก็บผักหอมเอ้ย
ไปใส่แกงเห็ดแกงหน่อไม้นั่นก็ได้
แม่น เก็บผักชีเพิ่นก่อนพี่น้อง
แดงหุยๆ เขาลกเลือดเอาเลยเนาะ
แซ่บบ่พี่น้อง น้ำกระเจี๊ยบนะ
<laughs> อ๋อ เขาต้มด้วยน้ำตาลเด้
แม่น ต้มแดงๆ
และอัน
หอมเอ้ย หอมเอ้ยก็เก็บผักให้กับโมวี่ โอ้ ทุ ทุจ้า ทุจ้า อ่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฮักกะสิลาเลยเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจกับเราด้วยพี่น้อง ขอ FC ทุกท่านอยู่ดีมีแฮง
คลิปนี้เพิ่นว่า
สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยสุขคนพี่น้องจ๋า ไปละจ้า ไปละพี่น้อง
พบพ้อกันคลิปหน้า ไปละป้าลุง สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
โดย เก่ง